โอเค สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยตอนนี้อยู่ในเกม Stardew Valley part ที่ห้ามั้งก็คือจริงๆแบบ part หนึ่งใช่ไหมเราจะอัดแบบว่าติดกันสองอัน ก็กลายเป็นครึ่งชั่วโมงแต่เราจะตัดเพราะว่าเราอยากให้มันเป็นหนึ่งวันหนึ่ง part อะไรประมาณนี้โอเคเรามาดูคำพยากรณ์กันดีกว่า เออโอเค วันนี้ก็คือพวกเขาพยายามสุดกำลังก็คือวันนี้เราจะโชคดีนั่นเองคือ สรุปสั้นๆ กด skip ไปก็คือเขาจะให้ furnace เราเราจำได้โอเคเอาเป็นว่าเราไม่อยากจะวุ่นวายอะไรมากกับเกมนี้ก็คือแบบอยากจะเล่นไปเรื่อยสำรวจเมืองอยู่ อ๋อโอเคเขาส่ง quest มาให้เราฆ่า slime สิบตัววะโอเคได้เลย ไม่ใช่ปัญหาปึ๊บปึ๊บอ่ะปึ๊บอ่ะปึ๊บอันนี้เราจะขายหรือเก็บไปกินเองเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน แล้วมันอันนี้มันหายไปไหนวะ เดี๋ยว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 โอเคเราขอขุดหินตรงนี้สักหน่อย ถามว่าขุดทำไม รู้สึกมันรกลูกหูลูกตาอาจารย์เฮ้ยถ่าน เป็นอะไรที่เยี่ยม เอ้ยเจอ เอ้ยเจอ เราจะขายหรือเราจะทำอะไรดี คือตอนนี้สับสนกับการเล่นมากเลย คือ Terraria หนึ่งจุดสี่ เพิ่งมา แบบว่าคือหนี หนึ่งจุดสี่ มาเล่นอันนี้สักนิดนึงไง ขอแบบขอลงสักหน่อย ใครดูก็ยินดีต้อนรับด้วย เพราะว่าเกมนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นติดอันดับหนึ่งในเกมโปรดเรา เกมโปรดของเรานั้นจะมีแบบว่า Terraria ไหมครับ แล้วก็เกมนี้ขอเข้าไปติดด้วย คือไม่รู้เป็นไรชอบเกมที่มันแบบว่าภาพมันเป็นพิกเซลพิกเซลแบบเกมแนว sandbox สอง ดี อะไรพวกเนี้ย ค่อนข้างชอบ เฮิบ เฮิบ จะลดอีกนานไหมหนู นี่ต้นอะไรวะเนี่ย energy จะหมดแล้วเนี่ย ลดไปแบบชาติหนึ่งอะชาติหนึ่งจะหมดแล้วเนี่ย โอเค ลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็เรารู้สึกว่าเราจะเอา จีออดไปเปิดแล้วกัน ให้คลินมันเปิด อ้าว เราให้ของใครไปบ้างเนี่ย ลืมดงลืมดูไปหมดเลย ปิลิแกนฟาร์ม เรารู้สึกว่าวันนี้ถ้าเราโชคดีนะ เราจะเดินหาของป่า มันมีโอกาส คือถ้าวันนี้ดวงดวงไหนดวงดี เราควรที่จะไปลงเหมือง เพราะว่าลงเหมืองนี่เป็นอะไรที่ดีมาก เปิดมาเท่านี้ถือว่าได้ตังค์เยอะอยู่นะ เอาช็อกโกแลตมาด้วย เราได้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ยังขาดอีก leek จำได้ว่าขาด leek ถามว่า leek เอาไว้ทำอะไร มันแบบว่ามันเป็นของที่มีประโยชน์มากอย่างหนึ่งเลย โอเค ตอนนี้เราว่าเราจะไปลงเหมืองกันดีกว่า แล้วก็เราใช้อันนี้ แล้วก็ใช้ดาบพลังแห่งความทื่อ ดาบพลังความทื่อนี้มันแบบว่าสุดยอดไปเลย เรายังไม่ได้ซื้อช่องสองอ่ะ โอเค เราจะเก็บเงินได้ถึง สองพัน แล้วเราค่อยซื้อ เพราะว่า เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ โอเคทุกคนเราจะ เราจะทำ เราจะพูดมั่วซั่วเราก็จะวุ่นวายนี่แหละ เราให้ของเพนนีไปแล้ว เราเจอคนในเมืองครบยังวะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะครับทุกคน ช่างมันเถอะ เราทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ดีกว่า นี่ รู้สึกดีที่เอานี้มา คือแอบไปเล่นในมือถือมันนิดนึง Stardew ในมือถืออะ คือแบบว่าช่วงที่ไม่ลงคลิป ก็คือแอบไปเล่น ก็คือบางวันแบบไม่ได้อยู่บ้านไง ไปข้างนอกก็ต้องเล่นด้วยมือถือ เฮ้ย Community Center อันนี้คืออะไร ต้องอ่านเดี๋ยวเล่นไม่รู้เรื่องบอกเลย คือไม่อยากจะอ่าน อ้าว สวัสดี ทำไมแล้วก็ยืนดู จุดจุดจุด เห็นแล้วมันแทงตาชะมัดเลย ทำไมอ่ะลุง นี่คือศูนย์ชุมชนแห่งเมืองพิลิแกนหรืออย่างน้อยก็เป็นสิ่งที่เหลืออยู่ทำไมอ่ะมันพังแล้วเหรอทำไมลุงไม่ซ่อมอ่ะลุงจะใช้ผมซ่อมใช่ไหม มันเคยเป็นความสุขและความภูมิใจของเมืองแห่งนี้ที่นี่เต็มไปด้วยกิจกรรมมากมายแล้วปล่อยให้พังทำไมอ่ะลุง ผมไม่เข้าใจอ่ะ คือมีคนมาใหม่ลุงต้องใช้งานเลยเหรอตอนนี้ดูสิน่าอายจริงๆทุกวันนี้คนหนุ่มสาวต่างเลือกที่จะนั่งอยู่หน้าเวทีมากกว่ามารวมตัวกันทำอะไรกับชุมชน โอ้โหโคตรสะท้อนชีวิตประจำวันของจริงแต่ฟังดูฉันพูดสิเหมือนตาแก่ทึมๆจริงๆลุงส่องกระจกไหมลุงลุงก็แก่แล้วนะบริษัทโจจ้าพยายามเข้ามากดดันฉันเพื่อขอซื้อที่ดินเพื่อเอาไปสร้างเป็นโกดังเก็บของบริษัทที่เราเพิ่งลาออกมานี่หว่า เมืองพิลิแกนต้องการเงินก็จริงแต่ว่ามีบางสิ่งอยู่ฉันเอาไว้ไม่ขายที่นี่คนเก่งๆ เดี๋ยวอ๋อคนแก่ๆนึกว่าลุงชมตัวเองคือแบบตกใจไงคนอะไรวะชมตัวเองคนเก่งๆคนแก่ๆอย่างฉันคงจะโหยหาอะไรบางอย่าง บางอย่างในอดีตละมั้ง ถ้ามีใครสักคนสมัครมาเป็นสมาชิกของบริษัทโจจ้าอีกฉันก็คงต้องมุ่งหน้าไปข้างหน้าแล้วขายมันจริงๆก็คือโจจ้าพยายามจะซื้อที่นี่แล้วก็ทำเป็นโกดังเก็บของ โอเคเข้าไปข้างในกันเถอะ ข้างในมีอะไรอะลุงผมต้องเข้าไปด้วยเหรอมันน่ากลัวนะมันจะมีผีไหมอะ สองดีมันยังจะกลัวผีอีกเหรอ โอเคเฮ้ยไม่ได้แตะคีย์บอร์ดเดินเองนะด้วยผีหลอกวะเนี่ย โอ้ยเสียงลมน่ากลัวว่ะ โอ้ยเสียงประตู เฮ้มอะไรล่ะเนี่ย สงสัยวินเซนต์กับแจ๊สต้องเข้ามาเล่นในนี้แน่ๆที่นี่โซมมาเยอะมากจากที่ฉันเคยทำได้เคยจำได้เฮ้ยตัวอะไร มีโบกมือให้ด้วยอะไรหรือ ลุงไม่เห็นอีกอ้าวแล้วเราเห็นอยู่คนเดียว ลุงผมเห็นจริงๆนะ เป็นไรเธอไม่สบายเหรอ เมื่อกี้มันมีตัวอะไรอยู่ตรงนี้อะลุง ลุงไม่เห็นเหรอ เธอไม่เธอเห็นอะไรกันหรือฉันว่าไม่แปลกหรอกที่นี่จะเต็มไปด้วยหนูน่ะหนูอะไรตัวสีเขียวล่ะเนี่ยงะลุงอะลุงหันมาดูดิมันหายไปอีกแล้วเนี่ยทำไมมันให้เราเห็นคนเดียว ลุงผมไม่ได้บ้านะ เธอกำลังทำให้ฉันกังวลนะ แอบบิช ไอ้คำเมื่อกี้คือแทนตัวเราว่า เอ บี ซี เราตั้งชื่อให้ตัวเราดีกว่า เราตั้งชื่อว่า A A B โอเคชื่อว่า A B เอาละฉันว่าฉันจะกลับบ้านแล้วแหละเริ่มหิวฉันแล้วก็คือคือคิดยังไงตั้งชื่อว่า เอ บี ซี วะ ไอ้จากนี้ฉันคงจะเปิดที่นี่ไว้ตลอดบางทีเธออาจมาช่วยจัดการหนูในนี้ซะหน่อยถ้ามีเวลาว่าง ลุงใช้งานมันอย่างเดียวเลยผมเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่นะเห็นใจกันหน่อยไม่ได้เหรอแปลกจัง ไว้ฉันจะกลับมาสำรวจที่นี่เพิ่มเติมทีหลัง เอ่อ ลุง ทำไมลุงทำงี้กับผมเนี่ย มาถึงลุงให้เราซ่อมเลยว่ะ คือแบบดูก็รู้ว่าแบบโยนภาระให้ซ่อมเลยทำไมลุงเป็นคนอย่างนี้ I don't understand ลุง เดี๋ยวเราขอไปขุดเหมืองดีกว่า ตอนแรกคือจะไปเดินหาของป่านะ แต่ว่ารู้สึกว่าอยากจะลงไปเหมือง ว่าไอ้นี้ซัมเหมือง เราจะลงไปฆ่าสลามสิบตัวใน quest กันก่อน คือเราไม่รู้ว่าเราลงไปถึงไหนกันแล้ว ลีนัส เรารู้สึกว่าเรายังฆ่า เอ้ย ไม่ใช่ฆ่า เข้า Adventure Guild ไม่ได้ เราลงไปถึงชั้นห้ายัง โอ้ ลงไปถึงชั้นห้าแล้วด้วย ธรรมดาที่ไหนล่ะ วันแรกๆ ลงมาได้ขนาดนี้ก็ดี โอ้ จีออดว่ะ เอ้ย ลืมไปจะเอา จีออดไปเปิด เดี๋ยวมันสี่โมงเดี๋ยวเปิดไม่ทัน ไม่เป็นไร ช่างมันไว้วันอื่นก็ได้ โอ้ นี่ไง เขาบอกว่าวันนี้เราดวงดี เลยเจอง่ายหน่อย เอา เอานี้ไปเยอะๆ เพราะมันใช้อัปเกรดอุปกรณ์เราได้ เรามีช็อกโกแลตในตัวมัน โอ้โห เจอควาร์ตเขาบอกแล้วว่าวันนี้ดวงดี แต่ต้องเอาไปบริจาคหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ มันดีเกินไปแล้วนะ มันดีเกินไปแล้วนะ มีทางให้อย่างนี้เลย เดี๋ยวขอตัวนี้ด้วย ขอตัวนี้ด้วย ขอตัวนี้ด้วย เราต้องต้องการ เฮ้ย I need you I I need you bro หุ้ย สุดยอดเยี่ยม ขอบคุณมาก เราต้องการลงไปถึงชั้นสิบ เพราะว่ามันจะได้บอกเชื่อมกับลิฟต์ เอ้ย สลาม เราต้องการนายสิบตัว เอ้ย เอ็งไม่เกี่ยวดิ เอ็งเป็นตัวอะไร I don't know you I don't wanna talk with you I don't wanna fight with you ด้วย เออ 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 สลาม drop อะไรไม่รู้ โอ้ เอ็ง drop cherry bomb ขอบใจเอ็งมากเลยว่ะ อืม กินแม่งเลย งำ โอเค ได้ cherry bomb ด้วยว่ะ คือจริงๆ เราควรจะกินช็อกโกแลตนะ ไม่ใช่กินนั้นเมื่อกี้ ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีใครว่า จะว่าตัวเองนี่ไง ช็อกโกแลตมันให้ energy เยอะกว่า แล้วทำไมเองไม่กินช็อกโกแลตเรา อุ้ย จีออดให้มันได้งี้สิแต่มันเสียตังค์เปิดนะ จีออดนะรู้ไหม เราขุดเฉพาะหินที่มันทุบทีเดียวพังก็พอ ไปขุดหินนั่นอื่นที่แบบทุบหลายทีเดี๋ยวมันจะเปลืองเอา เอ้ยสลามกี่ตัวเนี่ย ชอบชอบชอบ เยอะเยอะดี เยอะดีชอบ เอ๊ะทำไมเราตีนายไม่ได้ ทำไมข้าตีเจ้าไม่ได้ข้าตีเองไม่ได้ จะเจ้าหรือจะเองวะ เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นไหมปะใจเย็นไหมปะโอ้โหโอ้โหหนืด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 ขี้มูกขี้มูก อย่าเอาขี้มูกมาเปื้อนเรา เฮ้ย มีตัวไอ้นี่อยู่ตรงนี้ ตัวนี้หินปลอมนี่วะไอตัวหินปลอม ไอหินปลอม เราจำเป็นเราต้องเก็บอันนี้ไปด้วยวะเฮ้ย กินอันนี้แหละ ง่ำถ้าวันนี้เปิดจีออดไม่ทันก็ไม่เป็นไร เพราะเรามาทำ quest ฆ่าสลาม เอ้ย พลังแห่งบาทยักษ์ ขึ้นสนิม อืมถามจริง ทางลงอะทางลงอะพี่ ไอ้นี่ทางลง มันจะทุบหินอันที่มันหนึ่งก็พอ หินเก็บไปด้วย เอาไว้ใช้ทำฟาร์ม คือตอนนี้อะไรทุกอย่าง โอ้ เยี่ยมจริง เฮ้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 ไอ้นี้สลาม สลาม I will kill you first เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายมันโอ้โอเคเยี่ยม เขาบอกแล้ววันนี้เราดวงดี วันนี้ลายเด้งว่ะลายเด้งลายเด้งช่างแม่ง ทุกคนตัวนี้ฆ่าไปด้วยเฮ้ยแต่มึงไม่เกี่ยวตัวหินปะโอ้โห drop ทางลมงี้ยิ้มแฉ่งเลยอะ ยิ้มแฉ่งเลย drop ทางลงคือโอ้โหวันนี้เขาบอกว่าเราดวงดีแต่มันก็ดีจริงๆแหละนะ เผลอๆต้องไปซื้อของกินแล้วก็ไปตกปลาด้วยเผื่อแบบได้ปลาเยอะ คือถ้าบอกเลยการดูโทรทัศน์ใน Stardew นี่เป็นอะไรที่แบบว่าช่วยมากๆเลยเออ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 ตายซะกี่ตัวละสลามเจ็ดตัวเหลืออีกสามตัวทุกคน โอเคเหลืออีกสามตัวตัวนี้ตัวที่แปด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 เฮ้ยเฮ้ยมันดื้อมันดื้อมันมันดื้อเหรอดื้อดื้อเหรอดื้อเหรอ เราจะไม่เก็บอันนี้ไปแล้วกันเกะกะลงทางนี้แล้วกัน โอเคลง โอ้เจอแบบนี้มันต้องมีของ drop แน่เลย นั่นไงว่าแล้วว่าแล้วแล้วมันก็ต้องแบบมีปัญหาแต่ไม่เป็นไรเลี้ยงไม่เจอนี่ใช่ไหมแล้วก็ cherry bomb จ้ะแล้วก็เดินหนีออกมาเดี๋ยวเราโดนระเบิดตูมไม่เจออะไรเลย จี จี ดับเบิลยู พี ไหมล่ะกินแม่งเลยแครอทถ้ำ คือเราต้องการ energy เพราะว่าเผื่อกลางคืนเราน่าจะไปตกปลาต่อเนาะถ้า energy เราเหลือเนี่ยเอามานี่ดิไม่ drop อะไรด้วย ฆ่ามอนเยอะๆก็ดีนะจะได้แบบว่าเพิ่มอัตราการ เพิ่มเลเวลเพิ่มเลเวลการต่อสู้เนี่ย เฮิบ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 เฮ้ยเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยเย่เฮ้ กูเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยจึ๊บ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 พลังแห่งบาทยักษ์โอเคได้ quest แล้วทุกคน ต้องเข้าไป Adventure Guild โอเคเราทำ quest เสร็จแล้วตอนนี้เราเข้า Adventure Guild สมาคมนักผจญพวย ได้แล้ว อืออือ Amethyst ทิ้งนี่แม่งเลยไม้หาใหม่ได้ง่ายๆ จึ๊บจึ๊บขอลงไปอีกชั้นหนึ่งได้ไหมคือเราต้องการอีกแค่ชั้นเดียวเราจะได้ไม่ต้องลงมาใหม่ หรือว่าต้องมานั่งขุดแบบเสียเวลาเสียเวลา เฮ้ยเฮ้ยอะเฮ้ยเฮ้ยนี่แหละโอเคมาถึงชั้นนี้เราก็ขึ้นข้างบนได้เลยได้อะไรอะรองเท้าเยี่ยมไปเลย แต่ขอแบบโยนไปข้างนอกก่อนได้ไหมเออขอโยนไปข้างนอกก่อนแล้วก็เอาอันนี้โยนไปข้างนอกแล้วมันไม่ใช่ดิอันนี้โยนไปข้างนอกแล้วเราก็เก็บรองเท้าเข้ามารองเท้ามาใส่ตัวอ่ะแล้วเราก็จะวิ่งเร็วแล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนแค่นั้นแหละ ไปชั้นสูงกันดีกว่าไป Adventure Guild ไปเอาตังค์กัน ไม่ได้ตังค์อยู่ไม่รอดเกมนี้ต้องอยู่โดยมีตังค์ แล้วเหมืองเราค่อยลงต่อพรุ่งนี้เวลาที่เหลือจะไปตกปลากัน เออนั่นแหละไปที่ Adventure Guild เราก็จะได้เงิน เดี๋ยวแล้วมันอยู่ไหนอะ ลงไปชั้นสี่สิบของเหมือง เดี๋ยวเราทำ quest เสร็จแล้วเราไม่ได้เงินอะไรเลยเหรอลุง ลุง อ๋อ quest อยู่นี่ ไม่ใช่ดินี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วลุงตังเราอะ พลังโจมตีโอเคอันนี้ค่อนข้างดีนะเราจะเปลี่ยนดาบถ้าเราจะ ถ้าเราอยากได้นะ ลุง อ๋อค่อยทำ quest เพื่อเข้า Adventure Guild นึกว่าจะทำให้ตังโถ ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม ตรงนี้ต้องมีของป่าสิ นี่ไงลีกอุ่ม กลับบ้าน โอ๊ย สะอึก เมื่อกี้สะอึก สะอึกกับสะอึก โอ้นี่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 โอ้ยไม่ขายไม่ขายไม่เอาเราใช้ คือของป่าทุกอย่างไม่มีประโยชน์ คือเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ คือต้องเดินกลับไปกลับมากลับมาเก็บเนี่ย ต้องเดินกลับไปบ้านอีก เจริญจริงๆ เกมนี้บอกเลยว่ามันเป็นเกมที่เหนื่อยต้องเดิน ถ้าคือถ้าเราวิ่งไวได้นะ แบบว่ามีกลุ่มปุ่มกดวิ่งแบบกดสองทีแบบปั๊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 บแล้วก็วิ่งนะ เยี่ยมบอกเลย วันนี้ต้องได้เงินดี อ้าว ของป่ามเยอะจริงวันนี้ แล้วก็มีหนอนตรงนี้ด้วย เฮ้ย ดอก copper เยี่ยม โอ้โห มี leek ตรงนี้อีก วันนี้มันดวงดีจริงเว้ย อย่างที่โททัศน์บอกเลย แล้วเราลงไปข้างล่างเราน่าจะได้หัวหอมแน่เลย เห็ดอะเนี่ยดวงดีจริงวันนี้ ทำอะไรก็ขึ้น เราขอขายก่อนนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ ยังไม่เอาบริจาคพิพิธภัณฑ์แล้วกัน คือขอขายก่อน ส่วนจีออนนี่เก็บไว้ ปึ๊บ อันนี้ด้วย มีอะไรเก็บไปในนี้ให้หมดเลย เก็บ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  แล้วก็จัด กดจัดของอัตโนมัติ จะไปเดินเก็บของกัน เอาของมาแค่นี้ก็พอ ปึ๊บ จะเดินลงไปข้างล่าง แค่นั้นแหละ เฮ้ย แต่วันนี้เราไม่ตกไม่ตกปลาดีกว่า ตัดไม้เอา เพราะว่าเราจะเผื่อเอาไว้ทำรั้ว ขึ้นไปข้างบนไปเก็บไอ้นี่กัน เก็บพวกของอ่ะ แล้วเราก็ต้องลงไปท้ายฟาร์มด้วย ท้ายฟาร์มนี่เป็นอะไรที่แบบว่า very good โอ้ leek มีตรงนี้ โอ้โห มัน ต้องเชื่อโททัศน์จริงแล้วแหละ โททัศน์มีประโยชน์ขนาดนี้ คืออยากได้มั้งวะแบบสมมติว่าไหนดวงไม่ดีก็ไม่ต้องออกจากบ้านจบ นอนอยู่ในบ้านเลย แต่เกมนี้มันหลอกลวงประชาชนนะ บางทีเขาบอกว่าเราดวงไม่ดีนะ แต่เดินไปเดินมาก็ได้แบบได้ของฟูเลย ทั้งนั้นที่บอกว่าเราดวงไม่ดี เฮ้ย อาบิเกลเป่าฟุตอยู่ ฟุตเป็นคล้ายๆขลุ่ยแต่ว่าเป็นเหล็ก ถามว่ารู้ได้ไงเคยเป่าอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงสมัยหนุ่มๆ แล้วตอนนี้มึงไม่หนุ่มหรือไงวะ ลีก I need you โอเคเยี่ยม อืม ทางตันอีก สุดยอดไปเลย ระหว่างที่เราเล่นเกมนี้แล้วก็เชื่อไหมเราเปิด เอ เอฟ เค Terraria ไว้ ก็คือต้องการฟาร์ม แล้วก็คือใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วยการเล่นเกมสองเกมพร้อมกันแม่งเลย สุดยอด เออ เฮ้ย สองคนนี้เขายืนสวีทกัน เดี๋ยวเราลงไปเจอกันที่ทะเลดีกว่า ทุกคนคือแบบขี้เกียจเดินไป ขี้เกียจ แบบขี้เกียจตัดไปตัดมา เก็ตปะเดี๋ยวลงไปเจอที่ทะเล ถ้าเจอของกลางทางเราค่อยกดถ่าย โอเคว่าเจอของกลางทางจริงด้วย คุ้ยขยะแล้วได้ของ แม่เรานี่มันติดนิสัยคุ้ยขยะจริง หวังว่าเขาจะไม่เห็นนะ เออ นั่นแหละ คือลงไปทะเลก็ต้องการอย่างเดียว This is a หอย มีอะไรไหมวิลลี่ขายแล้วเราขายของให้วิลลี่ไม่ได้ด้วย แล้วคือเขาบอกว่าวันนี้โชคดีไหนวะ ไหนโชคดีของเรา แต่เราต้องมาซ่อมสะพานเราต้องการไม้ โอ้โห มันอยู่ฝั่งนู้นน่ะ เฮ้ย last shard ศิลปะวัตถุ หรือว่าพูดง่ายๆที่เขาเรียกกันว่า material วัสดุอะไรพวกนี้ ต้องเอาไปบริจาคให้กันเทอร์ แต่ว่าไม่ให้อ่ะ ขี้งก ขอขายก่อนคือ ขอมีเงินก่อนไหม เฮ้ย แต่ว่าอันนี้ อันนี้น่าจะ drop ยากกว่าพวกแร่ในเหมืองนะ รอเด็กๆเดินไปก่อน เราจะคุยขยะ เราไม่อยากให้เด็กเห็น What the มันไม่คิดว่ามันจะเห็นนั่นน่ะ เด็กเข้าไปในบ้านเร็ว เข้าไป เออ คุย ไม่เจอละ นึกว่าจะเจอของดีๆอะไร หวัดดีหนูแจ๊ส อย่าเบิร์นพัง อย่าเดินบังทางลุงสิเดี๋ยวลุงตบด้วยอีโต้เลย โหดจังวะ มืดมืด ไอ้นี้ซ้ำไม้ สักนิด อื้อ แต่ว่ามันต้องมีของว่ะ มันจะไม่มีเหรอ เราขอเดินเลาะเดินเลาะ มันจะมืดทั้งทีนะ มันจะมืดทั้งทีนะ ต้องเดินมาแบบให้ได้ของได้ของซะหน่อย ถ้าไม่มีเลยนะ จะตัดไม้บอกให้ ตัดไม้แล้วก็กลับ ตัดแบบให้ energy หมดแล้วค่อยกลับไปบ้านไปนอน เกมนี้นอนได้สูงสุดตีสองถ้าจำไม่ผิด เพราะถ้าเกินตีสองไปแล้วก็ แล้วก็จะสลบเหมือดแล้วก็ตังก็หายด้วย น่าจะโดน เฮ้ย ไม่ใช่โดน ไม่ได้โดนขโมยนะ แต่ว่าแบบ เราจะสลบแล้วก็จะมีคนพาเราไปหาหมอ แล้วพอเราไปหาหมอแล้วก็เสียเงิน น้องหมอฮาวิ หมอในเมืองนี้ชื่อฮาวิ โอเค เราจะมาดูว่าเราจะได้นี่ไหม เฮ้ย ได้อันเดียว ทำไมมัน ไหนบอกว่าวันนี้ดวงดีไง ทำไมได้อันเดียว มันมีทุกวันนะเนี่ย ในฤดูเนี้ย ได้อันเดียวคืออยากจะร้องไห้ โอเค เราว่าเราไปตัดไม้ที่บ้านดีกว่า ใช้ energy ให้หมด คือสี่ทุ่มแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่นอนดึกก็ไม่เป็นไรหรอก เราขึ้นไปตัดแถวบ้านเราดีกว่า ตัดแถวอื่นมันอันตราย แล้วมึงจะเงียบทำไม ได้ของแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ ชึบ ชึบ เดิน เฮ้ยมันวังเวงอะบรรยากาศแบบโคตรได้อะบรรยากาศมันวังเวงมาก คือมันน่ากลัว พูดสั้นๆ โอ้โห มันเกินไปแล้วนะ ขอตัดแบบมืดมืดอยู่ตรงนี้จะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากลับมาตอนที่ตัดไอ้พวกสามต้นนี้มันเสร็จแล้วกัน โอเคเราโกนต้นไม้สามต้นทิ้งไปหมดแล้ว แต่ว่า energy มันก็ยังเหลือ เราต้องใช้ให้คุ้มให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ โอเค เที่ยงคืนแล้ว เฮ้ย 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 มันยังไม่หมด โอเค นอน ถึงเวลานอนเดี๋ยวเดี๋ยวขายของกันดิ มีอะไรขายได้บ้างวันเนี้ย ปุ๊บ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 ปั๊บปั๊บ เฮ้ย เราขายไปแล้ว ลืมไปตอนเช้า เหลือแค่เราคราฟนู่นคราฟนี่คราฟนั่น เราจะขายอันนี้ด้วย จีออดเราต้องเก็บไว้เปิดที่เหลือขายไม่ได้เลยทุกคน อันนี้ได้ได้ขายได้ ของจากถังขยะ คิดดูแล้วกันขายได้ด้วย ของจากถังขยะเนี่ย ถึงเวลานอน energy energy หมด พยากรณ์อากาศไม่ดู ดูพรุ่งนี้แล้วกัน ชืบเข้านอนเลย อ่า ความชำนาญใช้พลั่ว เขาเรียก pickaxe ไม่ใช่เหรอ เก็บเกี่ยวเลเวล โอเค เราเลเวลเรา up เพราะว่าเราไปเก็บไอ้นี่มาเยอะ เก็บของป่า เก็บของป่าก็ทำให้เลเวลเรา up นะ โอเค สองพันแล้วอะ เงินเราน่าจะถึงสองพันแล้ว